มีพี่น้องเกษตรกรสอบถามสงสัยเข้ามาครับว่าเฮ้ยทำไมฉันปลูกยางพาราฉันปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยทำไมคุณบุรินทร์ถึงแนะนำให้เราใช้พลัสทูที่ฉันศึกษามาเนี่ยพลัสทูเนี่ยเอาไว้บำรุงดอกผลไม่ใช่หรอและทำไมคุณบุรินทร์ถึงแนะนำพลัสทูเอาไว้บำรุงพวกยางพาราพวกอ้อยพวกมันสำปะหลังซึ่งมันไม่มีผลมันไม่ได้ออกดอกเราไม่ได้กินผลของมันงั้นเรามาทำความเข้าใจพลัสทูกันดีกว่าแต่ก่อนที่เราจะทำความเข้าใจพลัสทูครับเราต้องทำความเข้าใจเรื่องของปุ๋ยน้ำก่อนปุ๋ยน้ำเนี่ยมันจะมี2อย่างนะครับนั่นก็คือปุ๋ยน้ำเลยกับอีกอันหนึ่งก็คือตัวพลัสตัวพลัสเนี่ยมันจะมีทั้ง2ตัวคือพลัสวันกับพลัสทูอันนี้คือกรดอะมิโนกับน้ำตาลทางด่วนตัวนี้คือกรดอะมิโนนะฮะตัวนี้คือน้ำตาลทางด่วนส่วนปุ๋ยน้ำจะมีคือ JC301 กับ F+ อันนั้นคือปุ๋ยน้ำโดยแท้ JC301 จะเน้นบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากเพราะมันเน้นแมกนีเซียมธาตุเหล็กธาตุสังกะสีส่วน F+ จะเน้นการกระตุกดอกออกผลเพราะมันเน้นแคลเซียมโบรอนอ้าวแล้วแอคมี่กับฮิวอ่ะแอคมี่กับฮิวคืออาหารเสริมแอคมี่เอาไว้กำจัดเชื้อโรคเชื้อราฮิวทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งขึ้นเป็นตัวอาหารเสริมส่วนตัวพัดครับพลัสวันคือกรดอะมิโนเน้นการบำรุงต้นการเจริญเติบโตของต้นไม้ต้องใช้ระบบฮอร์โมนเหมือนคนเราฮะโตขึ้นมาได้ต้องมีระบบฮอร์โมนที่แข็งแรงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพลัสวันพลัสวันคือกรดอะมิโนกรดอะมิโนฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บมันจะบำรุงต้นไม้ในระดับเซลล์เพื่อกระตุ้นระบบฮอร์โมนของต้นไม้ให้แข็งแรงอันนี้คือ concept หลักนะฮะตัวบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากตัวจริงๆก็คือ JC301 ส่วนตัวนี้คือบำรุงระบบฮอร์โมนเมื่อฮอร์โมนดีต้นไม้ก็จะแข็งแรงเจริญเติบโตได้ดีมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้เพื่อบำรุงการเจริญเติบโตของต้นไม้ต้องใช้พลัสวันควบคู่กับปุ๋ย JC301 โอเคนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดว่าดูจากข้างกล่องเนี่ยจะมีแมกนีเซียมเนี่ย 3% นะครับสังกะสี 1% แล้วก็โบนิบินัมอีก 0.1% ก็จะช่วยกระตุ้นในการทำงานของ JC301 ให้ดีมากขึ้นอันนี้เคลียร์นะ JC301 บำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากพลัสวันบำรุงฮอร์โมนของต้นไม้ให้แข็งแรงด้วยกรดอะมิโนที่จะทำให้ต้นไม้เนี่ยมันเจริญเติบโตได้อย่างแข็งแรงและยั่งยืนนะครับ ส่วนอันต่อมาครับ พลัสทู ตัวพลัสทูนี้คือน้ำตาลทางด่วนน้ำตาลทางด่วนนี้นะฮะพอเราฉีดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะกระตุ้นทำให้ต้นไม้สะสมแป้งและน้ำตาลได้ดีขึ้นนี่คือ concept ของพลัสทูเลยฮะตัวพลัสทูก็จะมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมเหมือนกันนะฮะนั่นคือแมกนีเซียม 1% แคลเซียม 3% แล้วก็โบรอน 0.1% แคลเซียมโบรอนช่วยกระตุกดอกออกผลใช่ไหมฮะแต่มันต้องทำงานควบคู่กับ F พัดด้วยเพราะว่า F พัดอาจจะมีปริมาณที่เข้มข้นมากกว่าตัวนั้นนะคือกระตุกดอกออกผลโดยแท้เลยส่วนตัวพลัสทูเนี่ยมันช่วยทำให้เกิดการสะสมน้ำตาลและช่วยทำให้ต้นไม้เนี่ยมีน้ำตาลมากขึ้นมันคือน้ำตาลทางด่วนคำถามที่เพื่อนๆถามมาว่าแล้วยางพารามันจะสะสมน้ำตาลตรงไหนยางพารามีการสะสมน้ำตาลอยู่2ที่ครับนั่นคือผลของมันแต่ก็ไม่ได้มากครับยางพาราจะสะสมแป้งและน้ำตาลมากที่สุดก็คือน้ำยางครับเพราะฉะนั้นการฉีดพ่นพลัสทูในยางพาราจะช่วยกระตุ้นคุณภาพของน้ำยางให้ดีมากขึ้นพลัสวันช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของต้นยางพาราให้ดีขึ้นทำให้ต้นมันแข็งแรงส่วนการเพิ่มปริมาณและคุณภาพของน้ำยางต้องใช้พลัสทูครับ ยางจึงไม่ต้องใช้ F พัดเพราะมันไม่ต้องกระตุกดอกออกผลแต่ต้องใช้พลัสทูเพื่อบำรุงระบบน้ำยางให้มีปริมาณและมีคุณภาพที่เพิ่มมากขึ้นมันสำปะหลังล่ะมันสำปะหลังสะสมแป้งและน้ำตาลบริเวณหัวครับบริเวณเง่าบริเวณหัวไม่ต้องมันสำปะหลังก็ได้ครับต้นไม้ทุกชนิดที่มันลงหัวฮะมันแก้วแครอทบีทรูทหรืออะไรก็แล้วแต่ครับที่มันมีหัวในหัวของมันคือแป้งใช่ไหมครับแป้งมาจากไหนแป้งมาจากน้ำตาลนี่ครับช่วยสะสมแป้งและน้ำตาลพัดวันช่วยทำให้ต้นไม้มันโตมากขึ้นแต่ช่วงที่มันกำลังสะสมแป้งและน้ำตาลยกตัวอย่างเช่นมันสำปะหลังพอ3เดือนแล้วมันก็เริ่มลงหัวแล้วนะตอนนั้นแหละมันต้องการแป้งและน้ำตาลในปริมาณที่สูงต้องใช้พลัสทูครับอ้อยก็เหมือนกันอ้อยเราเก็บอะไรครับเก็บท่อนของต้นอ้อยแล้วท่อนของต้นอ้อยมีอะไรครับมีน้ำตาลไงอันนี้ชัดเจนเลยครับแป้งและน้ำตาลสะสมในรูปแบบของท่อนอ้อยมันสะสมในนั้นไม่ใช่ว่าอ้อยไม่ต้องมีดอกไม่ต้องมีผลก็เลยไม่ต้องใช้การสะสมน้ำแป้งและน้ำตาลไม่ครับมันสะสมในรูปแบบที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นอ้อยก็ต้องใช้พลัสทูด้วยนะฮะซึ่งต้นไม้ประเภทเหล่านี้นะฮะการฉีดพ่นพลัสทูกับพลัสวันเนี่ยผมแนะนำว่าควรฉีดพ่นสลับกันก็คือรอบนี้ใช้พลัสวันรอบต่อไปใช้พลัสทูรอบนี้ใช้พลัสวันรอบต่อไปใช้พลัสทูส่วนปุ๋ยน้ำใช้สูตรเดียวเลยครับคือ JC 301ไม่ต้องใช้ F พัดเพราะเราไม่ต้องกระตุกดอกออกผลของต้นไม้พวกนี้ใช่ไหมครับใช้พลัสทูอย่างเดียวควบคู่กับ JC 301ส่วนแอคมี่ส่วนฮิวอันนั้นก็ควรจะใช้เพื่อเป็นอาหารเสริมนะฮะและอีกตัวหนึ่งครับตัวสุดท้ายก็คือ The Hero เพื่อนๆอาจจะถามว่า The Hero ใช้เพื่ออะไร The Hero จะช่วยกระตุ้นครบวงจรเลยก็คือบำรุงต้นบำรุงการเจริญเติบโตบำรุงการปรับระบบฮอร์โมนด้วยเพราะตัวนี้จะมีกรดอะมิโนมีน้ำตาลทางด่วนมีวิตามิน B1 ทำให้ต้นไม้แข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ดูดซึมธาตุอาหารได้ดีมากขึ้น คือมันดูดซึมธาตุอาหารที่เราฉีดพ่นเข้าไปรวมๆเนี่ยได้ดีมากขึ้น แถมเมื่อเราใช้เดอะฮีโร่นะฮะเราสามารถลดปริมาณปุ๋ยน้ำและพลัสลงครึ่งหนึ่งได้เลยนะฮะตัวเนี้ยมันออกมาตอนช่วงที่ปุ๋ยแพง มันจะช่วยลดการใช้ปุ๋ยของพี่น้องเกษตรกรได้ คือใช้ตัวนี้เพียงแค่ 1 ช้อนตวงเล็กๆ เคยเห็นช้อนที่เอาไว้ชงกาแฟไหมฮะ ไม่ใช่ช้อนชานะ ช้อนชงกาแฟสีขาวๆเรียวๆเล็กๆที่เขาเอาไว้คนกาแฟเนี่ยแค่ 1 ช้อนครับต่อน้ำ20 ลิตร ลดปริมาณการใช้ปุ๋ยน้ำและพลัสได้ลงไปครึ่งหนึ่งเลย แถมยังกระตุ้นทำให้ทั้งพลัสทั้งปุ๋ยน้ำของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีมากขึ้น เพราะฉะนั้นตัว The Hero ก็จะทำให้เราเห็นผลที่ดีมากขึ้น แถมยังช่วยลดปริมาณการใช้ปุ๋ยได้อีกครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ก็ถือว่าคุ้มค่านะ1ซองเนี่ยผสมน้ำได้ตั้ง1,000 ลิตร ฉีดพ่นร่วมกับพวกปุ๋ยน้ำหรือพลัสก็ได้เลยนะครับ นี่นะครับคือคำตอบว่าทำไมยางพาราต้นไม้ประเภทหัว พวกมันสำปะหลังพวกเผือกพวกอ้อย เราไม่ได้เก็บดอกเก็บผลทำไมเราถึงจะต้องใช้พลัสทูด้วยนี่คือคำตอบครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ